สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีพี่อ้นนี่ตากล้องคนเดิมกับที่จะไม่ทันวันเดอะมอลล์
อ๋อครับ
วันนี้ก็เกือบไม่ทัน
ใช่ครับก็พี่แจ็คโมเลยจอดรถอยู่ไงครับ
ค่ะ จอดรถนานไหม
จอดรถนานมากครับที่วันนี้เรามาเซ็นทรัลเวิลด์
ใช่นะคะมากิจกรรมนี่นะคะสินค้าชุมชนของเราอยากให้เชิญชวนหน่อยค่ะหัวเราะทำไม
สินค้าชุมชนของเราเนี่ยคือเป็นสินค้าจาก แต่ละจังหวัดนะครับที่ได้มา
ค่ะ
อยู่กันที่นี่นะครับหลายๆจังหวัดเลยนะครับคือเด่นๆของแต่ละจังหวัดจะมาขายกันที่นี่เลยราคาถูกมากนะครับและไม่ใช่มีแค่วันนี้เพียงวันเดียวก็มีจนถึงวันที่
ค่ะ ค่ะ
14 กรกฎาคมเลยนะครับอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้ชั้นหนึ่งเลยนะครับเดินมาก็เห็นเลยนะฮะก็อยากจะเชิญชวนคนไทยทุกๆคนนะครับหรือว่าคนไทยที่รู้จักชาวต่างชาตินะครับก็ชวนชาวต่างชาติมาซื้อของไทยใช้ของไทย
อ่า ค่ะ อ่า ใช่ อืม
ที่สำคัญแน่นอนไม่แพงครับ
ใช่อย่างน้องอ้นนี่ก็กินได้กินไหนเนี่ยฮะ
นะฮะ พี่แจ็ค
หรือว่าข้าวแตน
ไม่ใช่แล้ว
ข้าวแตนดำมาก
ข้าวแตนมันดำมากเลยอ่ะ
เออคุกกี้แล้วกัน
โอเคนะช็อกโกแลตแล้วกันนะครับผม
ค่ะเมื่อไหร่ตัดผมกันเนี่ย
รู้สึกว่าผมยาวแล้วตอนนี้
ถ่ายรูปกันนั้นไปวันนั้นมีคนทักว่าอ้นหัวโตมาก
หัวโตมากช่วงนี้ผมยาวนะฮะเซ็ตผมใหญ่มากเลยนะครับก็
ค่ะ
สักพักหนึ่งครับพี่แจ็คก็
ค่ะ
ว่าจะไปตัดละ
แต่ต้องตัดดีๆนะคะเดี๋ยวจะ
ไม่เอาไม่เอา
เดย
นักเรียนนะไม่เอานะ
อ่าอ่าอ่า อ่าแต่ว่าวันจันทร์นี้ก็เป็นวันดีของอ้นแล้วนี่ค่ะ
วันจันทร์นี้วันที่
สี่
4นะฮะคือ แล้วไปสองงานน่าจะได้เจอกับพี่แจ็คอยู่แหละครับ
ช่องวัน
ไปช่องวัน
กับช่องแอร์
ช่องแอร์อยู่บ้านนะฮะไปช่องวันนะครับแล้วก็มาที่เซ็นทรัลเวิลด์เหมือนเดิม
แผลเก่าเออ
ก็มาแถลงข่าวแผลเก่า
ไหนดูไม่เห็นมีแผลเลยอ่ะ
ไม่ใช่เป็นภาพยนตร์นั่นเองนะครับหรือว่าขวัญเรียม
อ๋อ
2014 แผลเก่า 2014 นะครับก็เราจะมาแถลงข่าวกันที่นี่นะครับเซ็นทรัลเวิลด์นี่แหละวันที่
ค่ะ
14 นี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับ
อ่า
ไม่ใช่มีแค่ผมมาคนเดียวนะฮะโอ้มีหลายคนพระเอกคู่พระนางอะไรอย่างนี้พี่นิว
ค่ะ
ใหม่ดาวิกานะฮะก็มาร่วมงานที่นี่ด้วยนะ
อ่า ค่ะ
และขอบอกไว้เลยนะครับว่าวันนั้นเนี่ยเราจะมีการแสดงพิเศษ
อ่า
อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ดูกันหรือว่าให้ พี่ๆสื่อมวลชนหลายๆท่านได้ดูกันนะครับว่า เป็นยังไงอะไรอย่างนี้คือมีพี่การกับพี่แก้มมาร้องเพลงด้วยนะครับวันนั้นครับ
อืมค่ะ อ่า พี่กันอีกแล้วพี่กันคือใครอะคะ
อะไรนะฮะ นะเดี๋ยวเราก็เห็นเจอพี่แจ็คแน่นอนนะครับคือ
ทำไมอะ
มาอยู่แล้วนะครับพี่แจ็ค
พี่อ้นเออเขาบอกพี่อ้นงอนพี่เชลินจริงปะคะ
งอนทำไมครับไม่ได้งอน
ในไอจงไอจีไงหลายคนแบบเออ
อ๋อที่ถามกันตลอดเลยใช่ไหมไม่ได้งอนครับก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับเพราะว่าเราเป็นพี่น้องกันอยู่แล้วครับคือการ
อ่าใช่
follow กันหรือไม่ follow กันก็
อ่า
ไม่ได้เกี่ยวว่าเราจะต้องทะเลาะกันหรือว่าเราจะไม่คุยกันอะไรเราก็คุยกันปกติครับเป็นพี่น้องกันเจอกันก็ทักทายกันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
ค่ะ เออ ค่ะงอนเพราะพี่กบหรือเปล่า
ไม่ได้งอนครับคือ เรื่องนี้กับเขาผมไม่รู้นะว่าเขาความสัมพันธ์คืออะไรแต่ผมกับน้องเนี่ยเป็นพี่น้องกันอยู่แล้วเราไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นครับ
ค่ะ อ่าอันนี้ confirm นะคะ
confirm 100% ครับ
ตอนนี้โสดและซิงมาก
งั้นอยู่แล้วผม
ซิงอะซอง
แคสโนวาขนาดนี้โอ้โห ไม่ใช่ครับไม่ใช่เราเป็นเด็กน้อยๆครับแล้วก็ไม่มีใครคุยด้วยครับตอนนี้
ค่ะดีแล้วนะคะอย่าดื้อ
เราไม่ดื้อครับมีพี่แจ็คสวยๆคอยดูแลอย่างนี้นะฮะ
ไม่เกี่ยวเนี่ยค่ะ
ก็ไม่มีอะไรครับ
กดอ้วนนะคะต้องลดความอ้วนนิดนึงนะคะไม่งั้นไม่หล่อนะจ๊ะน้องกรกฎของเราค่ะก็ติดตามดูมีละคร2เรื่องหนัง1เรื่องแล้วก็จะมีซิงเกิลใหม่นะคะกับน้องดิวเดอะสตาร์9ด้วยนะคะ